เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ค่ะที่ได้เซอร์ไพรส์ซื้อรถป้ายแดงให้กับหลานสาวอย่างน้องปีใหม่ค่ะในวัยเพียงแค่เก้าขวบเท่านั้นเองค่ะแต่กลับกลายเป็นว่างานนี้ค่ะมันกลับมีดราม่าขึ้นมาเบาๆค่ะว่าคุณปู่ไพวงษ์ซื้อรถป้ายแดงให้กับหลานสาวด้วยอายุเพียงเท่านี้แล้วน้องจะขับได้ยังไงค่ะงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตเข้ามาตอบโต้แทนเรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์นั้นแซ่บจนต้องซูดปากกันเลยทีเดียวค่ะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมจากข่าวนี้กันเลยค่ะเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าทางด้านคุณแอฟทักษอรนะคะแล้วก็คุณสงกรานต์เตชะณรงค์ค่ะได้เลิกลากันไปเป็นระยะเวลานานแล้วค่ะแต่ทั้งคู่ก็ยังสามารถกลับที่จะมาเจอกันได้ค่ะและในโอกาสสำคัญนะคะทางด้านคุณแอฟเองก็จะไปหาคุณปู่ไพวงษ์ที่บ้านด้วยค่ะซึ่งทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เองก็สนิทสนมกับหลานสาวน้องปีใหม่มากๆเลยทีเดียวค่ะและล่าสุดค่ะทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ค่ะได้ออกมาโพสต์โมเมนต์ฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับหลานสาวค่ะอย่างน้องปีใหม่เรียกได้ว่าเป็นงานวันเกิดที่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเตชะณรงค์เลยค่ะแถมงานนี้ค่ะทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เองนะคะก็ยังได้มอบของขวัญชิ้นโบแดงให้กับน้องปีใหม่ในวันเกิดอายุเก้าขวบด้วยค่ะด้วยการถอยรถป้ายแดงให้กับหลานสาวค่ะซึ่งทางด้านอดีตลูกสะใภ้นะคะอย่างคุณแอฟทักษอรเองหลังจากที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าวก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของคุณปู่ไพวงษ์ค่ะพร้อมกับบอกว่าขอบพระคุณค่ะคุณปู่แต่งานนี้ค่ะมันกลับมีดราม่าจากชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ถามกันเพียบเลยค่ะว่าคุณปู่ไพวงษ์ซื้อรถให้กับหลานสาวด้วยวัยเพียงแค่เก้าขวบหลานขับเป็นแล้วหรออายุเพิ่งเท่านี้เอง โดยงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเลยค่ะเข้ามาตอบโต้แทนพร้อมกับบอกว่าเขาเป็นลูกคุณหนูค่ะมีคนขับรถให้เนาะไม่จำเป็นต้องขับเองเรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบแทนนั้นแซ่บจนต้องซูดปากเลยทีเดียวค่ะ